สวัสดียามเย็นค่ะ วันนี้ก็จะพามาดู บัวที่เราใส่ในกระถางไว้นะคะ ที่เราขึ้นมา เอาไหลขึ้นมาชำในกระถางนะคะ นี่ สัญญาณที่ดีค่ะ ที่ว่าเขาติดไหมนะคะ นี่ค่ะ สัญญาณที่ดีคือเขาแตกหน่อใหม่มาแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ใบเก่าๆก็จะเหี่ยวไปนะคะ แต่ว่าใบใหม่ก็ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยไหลแบบนี้คือติดแน่นอนนะคะ แตกใบใหม่มาแล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะติดนะคะ เพราะว่าแตกใบใหม่มาหมดแล้วนะคะ อันนี้ ช่วงนี้บัวก็ จะเริ่มมีการยุบตัวพักตัวกันบ้างแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นแบบไหลลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ กดเข้าไปค่ะ ไหลลอยขึ้นมา กดเข้าไปหน่อยนะคะ แบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะแตก มาใหม่แบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้เรายังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะรอให้เขาขึ้นใบตั้งเยอะก่อน แล้วเราค่อยใส่ปุ๋ยในใบตั้งแบบนี้นะคะเนี่ยขึ้นมาแล้ว แล้วค่อยใส่ปุ๋ยค่ะ อันนี้แค่ประมาณ อาทิตย์กว่าๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็ติดนะคะ ที่ไม่ติดก็จะมีอยู่แค่1กระถางแล้วก็2กระถางแค่นี้เองนะคะ นอกนั้นก็ติดใบตั้งขึ้นมาแบบนี้นี่คือใบตั้งขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่าพร้อมที่จะมีดอกนะคะ น่าจะมีดอกขึ้นมาแล้ว สำหรับในบ่อบัวนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องคอยสูบน้ำออกนะคะ ที่บอกว่าลดน้ำลดน้ำก็คือสูบน้ำออกอะค่ะ หลายคนก็บอกว่าบัวต้องลดน้ำเหรอ <laughs> ลดกับลดไม่เหมือนกัน <laughs> เราอาจจะพูดสับสนเนาะนี่ อันนี้ก็คือสูบน้ำออกนะคะ นี่แบบนี้เพื่อไม่ให้ น้ำสูงเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะเป็นการ มีดอกบัวขึ้นมาสม่ำเสมอแบบนี้นะคะ อันนี้คือมีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ก็โอเคค่ะ อันนี้บัว1ปีนะคะเนี่ยอายุยังไม่ถึง1ปีสิ อันนี้ปลูกประมาณเดือนกรกฎานะคะ กรกฎาสิงหากันยา ตุลา ประมาณ4เดือนนะคะ เนี่ยได้ประมาณนี้ เป็นบัว ที่เราใช้ ไหลจากบ่อของเราเองนะคะเนี่ย ก็เอาปลูกประมาณ4เดือนก็เต็มพื้นที่เลยนะคะ แบบนี้ เยอะมาก อันนี้คือบ่อที่4นะคะ ของที่สวน ของเราก็ แต่บ่อที่3เริ่มจะยุบแล้ว ยุบ ชุดเก่าจะยุบนะคะเนี่ยจะเห็นแบบนี้คือเขาเรียกว่าบัวยุบนะคะ แต่มีใบใหม่ขึ้นมา ถ้ามีใบใหม่ก็คือจะเป็นรุ่นสองนะคะ จะประมาณนั้น ชุดหนึ่งชุดสองรุ่นหนึ่งรุ่นสอง อันนี้ยังเป็นสาวเป็นบ่อสาวอยู่ ก็ยังให้ดอกอยู่นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บพรุ่งนี้กันนะคะพรุ่งนี้วันโกนนะคะนี่ดอกบัวออกมา บัวของสวนเรานะคะ ไม่ได้ส่งให้กับ ไม่ส่งต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่ามีไม่เยอะนะคะ ไม่พอเพียงนะคะ มีส่งแค่ในเชียงรายเท่านั้นนะคะ ไม่มีการส่ง ไปจังหวัดอื่นเนาะเพราะว่า ผลผลิตมีไม่เยอะนะคะ เก็บได้ รอบหนึ่งก็ประมาณ400-500 ดอกแค่นั้นนะคะพริกสุดๆก็4บ่อก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าดอกแค่นั้นนะคะ ก็เลยไม่สามารถส่งให้กับ ต่างจังหวัดได้นะคะ ก็ส่งแต่ในเชียงรายเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักมาถามกันนะคะ ถึงรายละเอียดว่ามีการส่งไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า บัวเชียงรายหน้าหนาวนี่จะยุบนะคะ ส่วนใหญ่จะยุบ มีน้อยนะคะที่ว่า ให้ผลผลิต แต่ถึงให้ผลผลิตก็น้อยนะคะ ก็เลยไม่กล้าที่จะรับปากนะคะ ว่าใครที่จองออเดอร์ล่วงหน้า <laughs> เพราะว่าไม่สามารถบอกได้เลยว่า จะมีของให้หรือเปล่านะคะ ต้องลุ้น อาทิตย์เป็นอาทิตย์ต่อๆไปนะคะ ไม่กล้ารับออเดอร์เลย อันนี้ส่งให้แต่ร้านประจำนะคะ อันนี้คือบัวใบใหม่นะคะ ขึ้นมาแล้ว มียุบที่ยุบก็ยุบไปนะคะ บัวใบใหม่ก็เริ่มจะขึ้นมา ยุบก่อนขึ้นก่อนนะคะ เป็นเรื่องปกติของบัวนะคะ นี่ของเรา บรรยากาศโดยรอบจ้า อันนี้แค่2บ่อนะคะ บ่อที่1กับบ่อที่2ยังไม่ได้ไปดู อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบ ที่สวนนะคะ นี่ วันนี้พาชม แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า